เด็กๆ
ครับมาแล้วครับ มาแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ
ปาจงมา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 
อันนี้คือคาถาเรียกปลาของเด็กๆนะครับ เพชรไหมเพชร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 มาแล้วเพชรอะไรครับตัวแรกมาแล้วเพชรเพชรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกตัวแรกมาแล้วเย้ ได้แล้วนะครับน้องเพชรตัวแรก เพชรเพชรนั่นไงเพชรเพชรเพชรนั่นไงได้แล้วอ้อนอ้อนเพชรได้แล้วอ้อนอ้อนเฮ้ย อ้อนได้สองตัวแล้วครับแป๊บเดียวนะครับ เนี่ย โอ้แพ้ได้แล้วนะครับดู
ครูเขาเดินโคตรเร็วอ่ะ
ไปอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วหกแล้วแป๊บเดียวนะครับ โอ้มาแล้วนะครับหกแล้วนะครับโอ้ย โอ้ได้เฉยได้เฉยอุ้ยได้เฉย ได้เฉยว่างั้นนะครับน้องเพชรเอ๊ะกี่ตัว
หนูหนู
สวยโอเคมาถ่ายรูปเร็ว มาอ้อนมา
ไข่มุกยังไม่ทาอ่า
มา มาหันหน้ามาอ้อน
ครูหนูยังไม่ได้ทา
หนึ่งสองอ่ะ
ครูมาล่ะ
อายินดีต้อนรับเข้าสู่ครูพาล่านะครับคือเราดูก่อน อ่ะนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วนะครับครูก็ฝากติดตามด้วยนะครับเหลือเวลาอีกสี่เดือนนะครับสำหรับ ช่องนี้นะครับที่จะครบ กำหนดของ YouTube นะครับเพราะว่า เขาให้ หนึ่งพัน ซับนะครับ หนึ่งพัน ซับนะครับภายในหนึ่งปีนะครับ
เงียบเงียบ
ถ้า ถ้าไม่ครบ หนึ่งพัน ซับภายในหนึ่งปีนะครับช่องนี้ก็จะไม่มีรายได้นะครับเพราะว่าครูตั้งใจทำช่องนี้ให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็เงินส่วนหนึ่งนะครับครูก็จะให้ทุนการศึกษาเด็กๆนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ครบ หนึ่งพัน ซับภายในสี่เดือนนี้ช่องนี้ครูก็จะยุบนะครับเพราะว่า เมื่อสองคลิปที่แล้วนะครับครูเคยทำไว้แล้วนะครับแต่ว่าครูก็เลิกทำไปนะครับจนเด็กๆมาเติมเต็มในช่องนี้นะครับทำให้ครูมีกำลังใจแล้วก็ทำต่อนะครับดังนั้นมีเวลาอีกสี่เดือนนะครับก็ฝากนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับไม่ชอบคลิปนี้นะครับอย่างน้อยก็ไปกดติดตามให้พวกเรากับเด็กๆด้วยนะครับเพื่อ ช่วยนะครับช่วยถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆแล้วกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับตอนนี้ใครก่อนดูนะครับก็ไปกดติดตามก่อนนะครับฝากด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมเด็กๆวันนี้นะครับ
ไปกดติดตาม
อ่ะนะครับซึ่งเทียอันนี้พี่อ้อนนะครับ พี่อ้อนโปหกนะครับวันนี้นะครับมาฝึกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นของโปหกมาทั้งทีมนะครับเดี๋ยวพี่อ้อนก็เลยมาฝึกนะครับเพื่อจะแข่งกับพี่โปหกอ้อนหันหน้ามาหน่อย นี่นะครับ ใครได้นะ ไข่มุกได้แล้วนะครับ กูเพิ่งดูนะครับแป๊บนึงนะครับ ไปดูนะครับไข่มุกว่าไข่มุกได้แล้ว เอากำลังหัดใส่เหยื่ออยู่นะครับตอนนี้น้ำเพชรกำลังหัดพี่อ้อนใส่เหยื่อนะครับเดี๋ยวครูขึ้นมาดูนะครับไปดูปลากัน มาแล้วมาแล้วตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วไหนไหนตัวแรกนะครับไข่มุกโปร ตัวน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะโอ้มาแล้วครับตัวแรกโปรไข่มุกมาแล้ว
อุ้ย
โอเคนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวนิดกระติดนิดนะครับ ตัวนิดเดียวนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวนับไว้ก่อนครับตัวแรก
ก็ไม่อยากมาใหม่
มันสูงกันไปไอ้ออแกนออแกนเอาทุ่นลงอีกค่ะ ออแกนน้ำไม่ลึกออแกนต้องดูทุ่นด้วย
โอ้ no fuck เคได้ปลาแล้ว
ประมาณนี้ได้ไหม
มันสูงกันไปลงอีกเร็ว
เอาลงเอาลงแป๊บเดียวเอง
ออแกนมา โอ้แป๊บเดียวนะครับโอ้ได้เลยนะครับผู้ถ่ายไม่ทันโอเคดีมากเลยออแกนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เอาลงแป๊บ เอาลงแป๊บเดียวได้เฉย
น้ำลึกไหมครู
<laughs> ไม่ลึกไม่ลึกเท่าออแกนนี่แหละออแกนหามา โอเคนะครับ
เฮ้ย
เอาอย่าเพิ่งเสียโอแกนได้เฉยเลยโอแกนโอแกนโอแกนได้อีกแล้วครับแป๊บเดียวเองลงปุ๊บกินปั๊บเลยโอแกนไหม
โอเคไหมนี่
เอ๊โอแกนครับได้อีกแล้วโอ้
ออร์แกน
นี่ออแกนมาแรงแล้วนะครับสองตัวแล้วออแกนไม่ได้กดเลย อ่ะอย่าลืมนะครับสองคนสุดท้ายที่ไม่ได้ปลานะครับหน้าขาวกลับบ้านนะครับยิ่งไกลอยู่นะช่วงนี้นะ โอเคครับ
ได้แป๊บเดียวเอง
โอ้แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวได้เลย
ออแกนได้สอง
คู่ขาตรงนี้ปลาเยอะ
ใส่เหยื่อยังอ้อน ไปเลยโอเคเอาไปลงเดี๋ยวปรับทุ่นเดี๋ยวครูบอกปรับทุ่นให้ หากรรม ไป
เดี๋ยวได้เลยแพ้
ตอนนี้หนูอยากได้เหยื่อ
มาเลย
เออยายายา
คุณหน่อยน้ำลึกไหม
ตรงนี้เหรอไม่ลึกไม่ลึกพอดี
พอดียังเลย
หนูไม่ตั้งก็แกนสอน
ตั้งก็แสดงว่า
เราได้สองตัวแล้ว
อุ้ย
ไข่มุกได้แล้วตัวที่สองปลาอะไรไม่รู้
แพ้ได้แล้วนะครับแพ้ได้แล้ว
ปลาอะ
อะไรนะ ของเนยต่อเหรอ โอ้ยดีแล้ว
ปลาอะไรนะปลาเอ่อที่เขาบอกว่า
โอเค ปลาขาวเล็ก
ไม่ใช่
ปลา
ใครได้ตัวใหญ่เพิ่ม
ปลากระสูบเล็ก
ผู้หาเหรอ
คะแนนไหม
ไม่ใช่ปลาสูตรปลาขาวอีไทย
หนึ่งแต้ม นะครับโอเคเดี๋ยวไปตัวเฮ้ยเฮ้ย ติดไหม
มันจมลิฟต์แล้วหนูก็ดึงอ่ะ
ปลาเล็กบัว มาดูดูเอามาเอามาเอามา
ไปที่เดิม
เออโอเคโอเคโอเคต่อนะของเพชรต่อ ดูของเพชรต่อ น่าจะเป็นปลาเล็กกว่าเพชร โอแกนตัวใหญ่วิ่งมาเลย
ตัวใหญ่
โอ้ได้ปลาหมอช้างเหยียบตัวใหญ่ ฮะ แพ้ได้แล้วเหรอแพ้ก็ได้ แพ้ได้ตัวเดียว
เราได้ตัวใหญ่
เฮ้วันนี้ออกแกนนะครับมาแรงมากเลยนะครับ เฮ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับออกแกน
ใหญ่มาก อุ้ย หนูหนูเอาวางไว้
ตรงไหนอยู่ฝั่งไหน
ตรงนี้แหละตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้ตรงนี้เหรอ
ใช่ วางไว้ใกล้ๆเองแล้วทีนี้มันก็ตอดแล้วหนูก็บอกว่าย่าเหยียบย่าเหยียบแล้วดึงขึ้นมาเลย
โอ้ ไป
ขึ้นมาแล้วได้เยอะ
โอ้ดีจัง
ออกหน่อยนึง
ดีมากดีมาก
แล้วแล้วอันนั้นของพี่อ้อน
โอเค
แกนเกือบหลุด
ฮะ พี่อ้อน
โอเคแพ้ได้อยู่แพ้ได้สามแล้วเราแข่งได้สามแล้ว
จะวางไว้ตรงเดิม
อุ้ยแกนแกนมาตอนแล้วนั่น
ตอนแล้วแกน เอา
อุ้ยได้เสยครู
ฮะแกได้อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
เอ๊ะแกได้อีกแล้วนะครับแกมาแรงมากเลย ดูแกได้อีกแล้วนะครับ
เอาวางลงก็ได้เลยครู
เดี๋ยวครูดูซิครูกดกล้องหรือยังแพ้ก็ได้นะครับ
โอ้ยเจ็บตรงเนี้ย
โอ้แกได้นะครับ แพ้ไหนแพ้ตัวเล็ก
มาเตือนให้ซักกันหน่อย
เอาแพ้ก็ได้ตัวเล็กนะครับแพ้
เฮ้ยตอนแล้วนั่น
เออแพ้ก็ตัวเล็กนะครับมา โอแกนมาโอแกนสี่แต้มแล้วนะครับโอ้โหโอแกน กุดมาแรงมาแรงมากวันนี้นะ
วันนี้มาแรง
ได้เอาได้เอาเลยโอแกนได้ได้
หนูได้สี่ตัวไอ้ห้าตัวแล้ว
ห้าตัวแล้วนะครับนับนะนับนะห้าตัวแล้วนะครับโอเค
แกได้ปลาอะไรตัวเท่าไหร่ ไม่รู้
ห้าตัวเอาโชว์หน่อยมาเร็วๆเอาอย่าบังโลตัสที่คุณจะถ่ายรูป
เยอะบ้างสิ
<laughs> เอาหนึ่ง
ไอ้ยะ
สอง
สงสัยหนูได้พร้อมกันกับโลตัส
หนึ่งสองโอเคครับ
ไม่โดนท่าหน้าขาว
ดีมากอ่ะ
หนูไม่โดนหนูได้ห้า
โอ้ยเหยื่อตัวเดียวเหยื่อตัวเดียวสามตัวแล้วนะเนี่ย
หนูได้ห้าตัว ของแกนก็ตอดนะแกน
เออ
จงมาปลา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 ตอดแล้วป้ลาตอดโคตรเยอะมาเต็มเลยมาเต็มเลยต่อทางกันด้วย
โอ มาเต็มเลย จังหวะนี้นะ
เราจะมาดิปลามาแล้วปลามาแล้วจงไปมาปลาจงมาปลาจงมาปลาจงมา
ปลาจงมาปลา
ของอ้อนนะ
ของแกน
นั่นไงมาแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้โห
อีกแล้วหยิบให้หน่อย
เฮ้ยได้แล้วครับได้แล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
ได้แล้วเหรอโอ้แกนได้อีกแล้วครับโอ้แกนแหม
สงสัยมันอร่อยเกินไป
ดูสามคนนะครับสามคน เท่ากันเหยื่อของแกนตัวเดิมนะครับสามตัวสี่ตัวแล้วนะครับ
หนูได้สาม
โอ
หนูได้หกตั
ตัว
้
วนี่ตัวที่หกเอ้ย
อันนี้เหยื่อตัวเดิมนะครับ
หนูได้สองตัวใช่ไหม
ของออเกียนดูสิ
หนูได้ตัวที่หก
ครู
ใช่ใช่ครับ
แล้ว
ออเกียนได้หกตัวแล้วนะครับโอ้วันนี้มาแรงมากเลยออเกียน เก่งมาก
ปลาจงมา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 
ปลาจง ปลาจง ปลาจง
เอาไหมเอาไหมเอาเรียกปลาสิไหมเรียกไหม
ปลาจงมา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 
ปลาจงมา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 
อันนี้คือคาถาเรียกปลาของเด็กนะครับ
คุณหนุ่ยพี่ออนอยู่ไหน
อ่าทางนู้นแพรก็ได้แล้วนะครับโอเค โอ้วันนี้แพรได้สี่ตัวแล้วแพร
คุณหนุ่ยปลาไม่ได้สอนเลย
ปลาไม่ต่อเลยแสดงว่าทุ่นหนูอ่ะมันมันสูงเกินไป อ่ะโอเคแพรได้แล้วนะครับ
ต่ำแล้วนะ
โอเค
คุณหนุ่ยตอนนั้นหนูสอนแล้วแต่ไม่ได้
อ่ะเนยเพิ่งได้ตัวแรกนะครับโอเค โอเคได้ตัวเล็กหลายก็ไปหมกนะครับได้อยู่นะหมกได้อยู่นะโอเคเนยได้แล้ว
ปลาขาวด้วยครูใส่เหยื่อให้ด้วยนะ เดี๋ยวหนูใส่เองก็ได้
เออสิ ตัวแค่นี้ได้ไหมใส่ใส่ใส่ไม่ดูด้วย
ได้
ใส่ ใส่เองนะครับ อ่ะโอเคครับดีมาก
เหยื่อมาหมดเลยมันจมลิบเลย
ตะกี้เหรอ
ใช่ ดูดิ
ไม่จมนะ
เพชรต่ออยู่นะเพชรไหมเพชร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 มาแล้วเพชรอะไรครับตัวแรกมาแล้วเพชรเพชรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกตัวแรกมาแล้วเย้ ได้แล้วนะครับเพชรตัวแรกมาแล้ว เย้ว่าตัวใหญ่นะครับ
หน้าขาวแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยเห็นไหม
เป็นไงท่าน เป็นไงมาผีบ่
พี่เอามาตรงนี้แล้ว ปลา
อะไร ไปเพชรที่เดิมไปเร็ว จุ่มเพชรเร็วๆยังไงน้ำไหลตรงนี้น่าจะมีนะครับ มามา มาฝั่งนี้เรา โอ้ของน้องเพชรตอนนะครับ ดูของน้องเพชรตอน เฮ้ยเสียดายจัง ปลาเล็กหน่อยเพชร เพชร เพชร เพชรเพชรนั่นไงเพชรเพชรเพชรนั่นไงได้แล้วอ้อนอ้อนเพชรได้แล้วอ้อนอ้อนเฮ้ย อ้อนได้สองตัวแล้วครับแป๊บเดียวนะครับ เนี่ยลงฟิตเอาฟิตเอาเลยนี่ เออดีมากสองตัวนะครับแป๊บเดียวมีตัวใหญ่ด้วยนะครับดูดิ ของน้องเพชรแหม เออของน้องเพชรตัวใหญ่ด้วย เพื่อจะมาเอาละเพื่อจะมาแย่งแล้วนะครับ
อืม
เอาไปต่อเพชรเดี๋ยว อ้อนมา อ้อนมาเอาให้ยังบายัง ปลาเล็กบอก อยู่กับ อะไรนะดวงหรือว่าอะไรนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาอีกแล้วนี่ไงนี่ไงมาอีกแล้ว
คุณหนุ่ยสามตัวแล้วจ้าคุณหนุ่ยคะ
เย้
ครูหนูตอบอัน
ฮะ
อุ้ย
นี้นะครูมันได้แต่ปลาขาว
เอาเอาลงอีกขึ้นอีกขึ้นอีก
เอาขึ้นอีก
คุณอยากปลด
เอาเอาเอาไอ้ลงอีกเอาทุ่นลงอีกโอเคปลาขาวเยอะมากเลยมาปลดมา
โอ้ ครูไปได้ไหม คุณหนูอยากทุบลงอีกใช่ไหมคุณ
ค่ะได้ค่ะ เอาทุ่นเออน่าพอแล้วพอแล้วของตัดพอแล้ว
คุณหนู
โอ้นี่เหยื่อตัวเดิมนี่ได้เยอะมากเลยของน้ำเพชร
ใสมันไม่
โอ้โห
ใส่เหยื่ออีก
โอเค โอ้ยของเพชรได้สี่ตัวแล้วครับคุณไม่ได้โกรธตะกี้เนี่ยดูเพชรเอาคนเดียวเลยดิ โอ้น้ำเพชรได้คนเดียวสี่ตัวเลยครับรวดเลย โอ้โหแบบ
อู้น้ำเพชรได้เท่า
ยาวๆเลยมาเลยเอาเพชรไป โอ้น้ำเพชรไหน
น้ำเพชรได้เท่ากับหนูเลย ไม่ขอแย่งนี่หน่อยนะ
เพชรแป๊บเดียว
เออเดี๋ยวน้องครูโอ้ยไม่มีใช่ไหมไม่กัดใช่ไหม
ไปแล้ว
โอ้โห
เนยไปนะ
เอาต่อเอาต่อแล้วเอาต่อแล้วมาเอาต่อมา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 ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วครับเอาตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วเฮ้ ได้แล้วครับตัวแรกนะครับของอ้อน
โอ้มันไม่ได้
หลังจากหลุดไปสองตัวนะครับ โอ้หลังจากหลุดไปสองตัวนั่นไงโปรแล้วทีนี้เริ่มโปรแล้วเริ่มมาแล้วพรุ่งนี้แข่งกับเพื่อนๆโปรหกได้นะครับ
โปโลโปโล คุณทำไมมันติด
เออเอาลงไปปลดแล้วลงไปปลดแล้ว
ไม่เป็นไร
โอ้ยเพื่อนกำลังได้ปลาไม่ตัดเมีย
โอ
ปลดเองเลยนะค้รับไม่ธรรมดาผู้หญิงคนนี้ โอเคนะครับ นี่อย่าเสียได้ไหมได้ก็ลุยต่อโอเคตัวแรกมาแล้วตัวแรกในชีตมาแล้ว
น่าจะ น่าจะไม่รู้
โอเคเนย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 ได้แล้วเนยอุ้ยเนยตัวใหญ่มากเลยครับเนยอุ้ยลงปุ๊บเลยปั๊บเลย
เฮ้ยสองตัวแล้ว
โอเคโอ้เนยตัวใหญ่มากเลยสิ เอ๊
เดี๋ยวหนูปลดเอง
เนยตัวใหญ่มาก
เฮ้ยครูปลดดีกว่า
ว้ายนั่นมัน ปลาหลุดนะครับ
ใส่ไส้เดือนให้หน่อยนะ
โอ้ยของน้องปลาหลุดแล้วตะกี้นี่
อุ้ย
ปลาหลุดแล้วครับเดี๋ยวนะ
โอ้ครูปอย
โอ้ปลาลอยฟ้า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 น้ำเพชรปลาลอยฟ้า ได้แล้วนะครับปลาน้ำเพชรปลาลอยฟ้านะครับ
พูดถึงเหมือนปลามันมาสองตัวเลย
เดี๋ยวจะคน ใช่ไหม
ไม่รู้
ดูน้ำเพชรนะครับปลาลอยฟ้านะครับ
ดูได้ห้าแล้ว
ล่างแล้วนะ
ของพี่อ้อนมีแต่หลุด
เออใช่
โอ้ยยิงแพ้ได้แล้ว
โอ้แพ้ได้แล้วนะครับดู แพ้ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับแพ้ได้ตัวนี้
ได้ห้าตัวแล้ว
ตัวใหญ่มากเลย โอ้แพ้ได้ห้าตัวแล้วมา โอ้ตัวใหญ่มากเลยโอ้ปลาต่อดีมากเลยตรงนี้โอ้ยน้ำขุ่นอย่างนี้ปลาต่อดีมากเลยนะครับเด็กๆวิดเอาวิดเอาเลยนะครับ ดูสิตัวใหญ่มากเลย ปลาต่อเอาดูเดี๋ยว
ครูขับรถโคตรเร็วอ่ะ
เดี๋ยวเราไป
จริงจัง
อุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วหกแล้วแป๊บเดียวนะครับ โอ้ มาแล้วนะครับหกแล้วนะครับโอ้ยเท่ากับใครนะ
เอาแกเหรอ
เอากอยแกนแล้วเหรออุ้ยแป๊บเดียว ไปอีกแล้วแล้วเพชรไปไปลุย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  ลุยวิดเอาวิดเอาเลยนะครับดูสิเด็กๆวิดเอาวิดเอาเลยนะครับตรงนี้โอ้โหไม่ลงมาถ่ายเลย
ต้องแย่งที่กันเลยครู
ตรงไหนก็ได้เลย
ต้องแย่งที่กันเลย ได้อีกแล้ว
ได้แล้วเหรออุ้ย
ได้สามตัวแล้วครู
จริงอ่ะเลย
น้ำเพชรได้หกแล้วเหลือเฉือนนู้นเลยหายอยู่ดิ
เฮ้ยน้ำเพชรแซงเลยเห็นไหมจากที่ไม่ได้เลย
ครู ได้สามตัวแล้ว
เอ๊ะวันได้แล้วครับอุ้ยมาเลย
เอ้ยอ้อนได้จักตัว
วัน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 จับวันวันจับ
อ้อน เอ้ยอ้อนได้จักตัวแล้ว
โอ้ยจะเราเทได้
เอ้ยอ้อนได้จักตัว
ครูหนุ่ยมันมีคน
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเราได้สาม
ครูหนุ่ยข้าหนูตา
โอเคโอเค
ขึ้นเอาขึ้นดิเอาขึ้น
เอออันนี้กี่ตัวแล้วเนี่ย พวกนั้นทำไมไม่มาเราไอ้ออเกียนกับนั้นน่ะ
อ่ะครู มาแล้วครูไม่ได้ยินว่าได้ปลา
โอ้แต่
หนูได้สามตัวแล้วครู
โอเค ได้ยังตัด เดี๋ยวคุณไปดูตัดกันนะครับ อย่าบัง
คุณหนูไปตรง
มาเร็วๆเพื่อนมาอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วสองคนน้อง เบบี้ชักมาแล้วมาคอมอน อะไรปักมือแล้ว โอ้ยเนาะ นายได้ปะเนี่ยเต้นย้อนอยู่ โอเคโอเคได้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 ครับได้ครับ
เอออ่อนซิเป็นได้อีกกับปู
อุ้ยเราเหยียบน้องตายเหรอ คุณหนุ่ย คุณหนุ่ยหนูได้อีปู มันแตก
เออนะครับวันได้ปูเฉยนะครับดู
ห้องไปเห็นนะ ครูน้ำเพชรได้แล้ว จับแม่น้ำเพชรได้เจ็ดตัวแล้วหนูจะทำทำไม คุณหนุ่ยตัวโคตรใหญ่ ผู้ค้าเยอะได้แล้ว
พี่เนย
ก่อนให้หน่อย
หนูได้สามตัวแล้ว
รู้สึกทำได้เลยนะครับโอ้โห
ถ่ายก่อนคุณหน่อยถ่ายดูว่าหนู
เนยได้กี่ตัว
เฮ้ยวันมายกมา
เนยสี่ตก
หนึ่งสอง โอเคครับ
เพื่อหลัก
สามตัวครูใส่เยอะให้หน่อย
คุณหนุ่ยหัวด้วงใส่
เดี๋ยวครูตะกัวใส่ให้ โอ้ได้เฉยได้เฉยอุ้ย <laughs> ได้เฉย ได้เฉยว่างั้นนะครับน้ำเพชรเอ๊ะกี่ตัวน้ำเพชร เก้าแล้วนะครับน้ำเพชรคนเดียวโอ้
อุ้ยครูตอนแรกหนูมันเกาะอันนั้นแล้วหนูก็ดึงขึ้นมา
โอ้ น้ำเพชรได้เยอะมากเลย เก้าแล้วนะครับน้ำเพชรว่า ตอนนี้พักครึ่งก่อนนะครับให้เด็กกินขนมก่อนเติมพลังก่อนนะครับ
ผมขอกล่องเดียวนะครู
เดี๋ยวเราตกอีกประมาณสัก อ่ายี่สิบห้านาทีนะครับเราก็จะพอ
หนูหนูเอาอันนี้ไปเป็นเหยื่อได้ไหมครู
มันไม่กินมันเป็นไม่ใช่เหยื่อขนมปังนะไม่กินอยู่หรอกแต่ว่าใส่เบ็ดอันนี้ไม่ได้ต้องไปใส่เบ็ดหน้าดิน นะครับอันนี้เด็กกินข้าว แกไม่มากินขนมนะ
โอเคเขาลดความอ้วน
เฮ้ยโอเกียนเนี่ยลดความอ้วนอยู่หนูไม่เหี่ยวหนูลดความอ้วนเหรอ ปกติต้องวิ่งมาก่อนเพื่อนนะโอเกียนเนี่ย
เลย
โอเคครับเดี๋ยวเด็กพักแล้วเราก็ลุยต่อนะครับผมโอเคปลาเยอะมากเลยครับตรงนี้ ว่าจะไปที่อื่นนะครับก็เลยไม่ไปเลยนะครับว่าจะไปซุ้มทางนู้นนะครับ
เอาไข่มุกไปกินมองซิเบ็ดแล้วกันทำไมไม่ไปอ่ะ
ก็เลยนั่นเลย มันตรงนี้ก็ปลาเยอะอยู่แล้วไง
เข้าไปนั้น
ตอนนี้ทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยววันหน้าเราค่อยไปที่ใหม่นะครับตรงนี้ปลาเยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวพักแป๊บนึงครับ อ้าวแพรกินขนมอยู่นะครับเดินไปได้เฉยเลยนะครับปลา โอเคครับเดี๋ยวก๊อกสองเริ่มลุยเลยนะครับนี่แพรตัวเท่าไหร่แล้ว
ตัวที่หก
ตัวที่หกแล้วนะครับแพรโอเคครับเพชรได้อีกแล้วเหรอ
ใช่
ดูนะครับไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นสนุกมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำเพชรดูสิดูเพชรได้แค่สิบตัวละ โอเคเดี๋ยวเราฝั่งนู้นนะครับปล่อยสองตัวสองตัวนี้ขึ้นมาหาคุณนะนะของพี่อ้อนนะครับหลุดเป็นสิบแล้วนะครับ หลุดลงนะครับ
หนูได้แล้ว
ฮะ ตัดได้แล้วเหรอตัดเลยตัดเลยตัดเลยตัดตัดเลย
หนุยได้แล้วประธานก็กูบะหนุยได้แล้ว
โอ้ตัดได้อีกแล้วนะครับใช่ไหมครับ
วางไว้วางไว้อีแม่
ตัดได้อีกแล้วนะครับ ตัดได้อีกแล้วตัดได้อีกแล้วโอ้มาแล้วตัวนี้ได้ต่อเนื่องเลย เนี่ยเห็นไหมเขาเขาวิทย์ขึ้นมาเขาไม่ตกน้ำเขาตกพื้นเห็นไหม น้องอ้อนตกแต่น้ำเว้ยวิทย์ขึ้นมา น้องอ้อนตกแต่น้ำอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะเนยได้ปลาไข่ยงนะครับขึ้นมาเห็นไหม
หนู หนู
เออน้ำเพชรน้ำเพชรนะครับได้ปลาไข่ยางแค่นะ สิบเอ็ดแล้วนะครับเยอะกว่าเพื่อนแล้วนะครับน้ำโด่งเลย ใครได้แล้ว ใครได้แล้วใครได้แล้วทางนู้นตะแกนนะครับ
มุกที่นั่นเลยบอ
ได้แล้วนะครับกี่ตัวนี่ไปลงไปแล้วลงไปใส่เรื่อง
ของมุก หน่อยแกน
โอเคนะครับไปเรา
มุกที่นั่นเลยบอ ไปตรงนู้น
นะครับมีเพีย อีกแล้วนะครับเพียเป็น เพียเป็นเอ่อเจ็ดตัวนะครับออกแกนเจ็ดตัวนะครับ น้ำเพชรสิบเอ็ดแล้วครับน้ำโด่งเลยเอ้าติดแล้วนะครับตอนนี้ก็สมมาภาควรนะครับเดี๋ยวจะพาเด็กไปสรุปนะครับว่าใครได้น้อยได้มากนะครับวันนี้วันนี้เราออกมาไกลนะครับเราออกมาทางแสงอรุณเลยนะครับตรงนี้เรา มาวิ่งนะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับครูก็เลยเห็นบรรยากาศกับเด็กๆนะครับก็เลยแวะเข้ามานะครับดูบรรยากาศนะครับ
ไม่ครูใครได้หนึ่งตัว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะสรุปกันครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ระหว่างไข่มุกอ่ามันเพชรได้เยอะสุดเลยครับ ระหว่างอ้อนนะครับไข่มุกแล้วก็แพรนะครับโอ้เนยนะครับสามสามนะครับใครได้ก่อนคนนั้นก็ชนะไม่โดนแป้งนะครับถ้าใครไม่ได้จะโดนแป้งสามคนเลยนะครับ
ขอได้สาม
โลตัสได้เท่าไหร่ ได้สอง <laughs> โลตัสได้สองนะครับยังมีโลตัสอยู่ แพ้ได้แล้วครับแพ้ฝนแล้วนะครับ เย้
ได้แปดตัวแล้ว
แพ้ได้เยอะแล้วแพ้เอาปลดแล้วว่าที่เดิมเลยแพ้
หนูได้เท่าไหร่นะหนูลืม
สิบเอ็ดสิบเอ็ด แพ้เอาไว้ในกระชอนนะเดี๋ยวครูกำลังรู้สามคนนี้อยู่เฮ้ยโลตัสตัวใหญ่มากอุ้ย
ไอ้ครูตัวที่มันหลุดอ่ะ
โอ้ตัวตัวใหญ่มากโลตัสสามอุ้ยสามคนเอาชิงดำครับ ชิงดำแล้วโลตัสโอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับโลตัส <laughs> โลตัสตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยน้ำเพชรเจ็บ
เอาชิงดำชิงดำโลตัสปลดเร็วเอาไว้เร็วเร็วรีบตกเร็วเร็ว ปลดแล้วก็รีบตกเพราะจะได้คนละสามสามแล้วสามคนนะครับอยู่มาสี่คนนะครับ
สี่สี่
สี่คนได้สามตัวนะครับนี่กำลังใช้อยู่ปั๊มนะครับ
ได้อีกแล้วครูได้อีกแล้ว
ไม่ได้
เราได้
เอาแค่มึงยาปลดมึงยาขนาด
นี่ไง
ก็มึงยาได้เหรอวะแค่
นี่ไงครู
แค่ได้แล้วนะครับ
เราได้เก้าตัวแล้ว
เบ็ดปักมือผม
โอ้ระวังโอ้ย
เอาครูว่าเหลือมันขาดมันจะกินได้อยู่
หายโง่
ผู้ไหนนักแม่ให้ที่สีตั้งแบบไม่ใช่
เราเคยทำแบบนี้
ระวังระวังตกแล้ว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 
เนยได้ปลาเหรอ
มันได้มันได้ขนมตก
โอเคอายุ ตัก ได้อีกแล้วครู
โอ้โลตัสได้ตัวใหญ่แล้วครับโอ้โลตัสนำแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะไปนะ
พูดเลยนางเนย
น้องทำไมมันพันกัน
เนยวีน
ผมได้สี่ตัวแล้วผมจะเอาห้าตัวให้ได้ก็เลยเอาให้หน่อย
โอเค เราไปสรุปคลิปกันเถอะไปแล้ว มาเร็วมาเร็วอ่ะนะครับเราสรุปนะครับก็คือ
กูได้ตัวไง
ปลาปลามาดูสิโลตัสโลตัสโลตัสมาดูปลา
แล้วตาเอาปลาไปให้ครูเบิ้ง
ปลาปลามาดูเยอะมากเลยนะครับโอ้ปลาเยอะ
ผมได้ประกาศตัวใหญ่กับตัวอย่าลืมทาแป้งนะคุณ
นี่ปลาเยอะนะครับแบ่งได้สามคนนะครับสามสี่คนเลยนะครับเดี๋ยวเราคุณจะแบ่งให้ทีหลัง
โอ้ยเนาะ
อ่ะทีนี้มาทำโทษก่อนนะครับคนที่ได้อ่า
น้อยที่สุด
น้อยสุดสามคนนะครับครูบอกว่าได้สองคนนะครับโอเคสองคนได้เด็กๆว่าขอสองคนแล้วก็ให้โอน้อยออกนะครับใครใครเป็นคนสุดท้ายนะครับ
น้
หนูกินอันนี้
คนนั้นก็จะ
คนแรกไม่ได้เหรอ
อยเยอะ
คนหน่อยคนแรกไม่ได้เหรอ
เขา
เอา เอาคนที่ไม่เหมือนเพื่อนออกไปก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยยิงฉุบเข้าใจไหมอ่ะเอาคนแรกนะครับที่จะออกไปก่อนอันโอ
โอ้ร้อย
อ้าวเป่ายิงฉุบว่า อ๋อรอดแล้วไง
หนูรอดเหรอ หนูรอดเหรอ
เหลือสองคนใช่ไหมอ่ะรอดแล้วพอโอเค
หนูรอดเหรอ
ไอ้สองคนที่หน้าขาว
มา
ดีนะ
เอาเนยก่อนเนยก่อนเอาเนยก่อนมันเยอะแล้วเอาเนยก่อนเร็วๆไปเนยก่อน
หลับตา
พูดไทยนะ
เนยก่อนมาเนยก่อนนะจ๊ะเนย
เฮ้ยหลับตา เฮ้ย
เนยมาหลับตาเนยหลับตา
หลับตาหันหน้ามา
เนยหลับตาหันหน้ามาโอเค เอาพี่อ้อนมาเอามามาใหม่เร็วอ้อนมา
เนยมาแม่เข้าตาด้วย
ระวังหลับตาด้วยเอาหลับตาด้วยนะ
ให้แบบกูที่น้ำเห็ด
พอมาหลับตาด้วย อ้อนหลับตาด้วย อ้อนมาอ้อนมาหลับตาด้วยห้ามห้ามลูกอ่อนนะครับคนกดถึงบ้าน
แป้งเขาดังไอ้แป้งเขาดัง
หลับตา
เอาหลับตาหลับตาหลับตามันจะเข้าตา
ทำไมมันน้อยเกินใช่มัน
หลับตาหน่อยนะ
เออเอาเอาพี่อ้อนมาฆ่าแท้ๆ <laughs> จากมาดีเลย
หลับตาเลยนะ
เอามามาฝึกงานครับเรื่องปกติฝึกงาน
เอาอีกเอาอีก
หลับตาสิ
เอาอีกนี่น่ะ
หลับตา
เอาดามาออก
กูมาโบกูเห็นสีขาวเลย
หลับตากั้นหายใจ เออ
เอามาตานะพี่
หลับตากั้นหายใจ เออหลับตากั้นหายใจ
เอ้ยตาหนู ตาหนูหนู
สวยโอเคมาถ่ายรูปเร็ว มาอ้อนมา
ไข่มุกยังไม่ทาทา
มา
อ่า
แล้ว
มาหันหน้ามาอ้อน
ครูหนูยังไม่ได้ทา
หนึ่งสองอ่ะนะ
ครู
มานะยิ้มสู้ตายหนึ่งสอง
อันนั้นยังไม่ได้ทาพี่นุ้ย
หนึ่งหนึ่งสอง
แต่ไม่เป็น
มาหันหน้ามาอีละคำแพง โอเคนะครับ